และในที่สุดเพื่อนๆครับรถที่ถูกจองมาห้าคันแรกนะก็มาถึงหน่วยงานปรับสภาพ เรียบร้อยที่สาขาเทพารักษ์นะครับรถใครบ้างไม่รู้แหละเนาะตอนนี้ <laughs> ก็คือลูกค้าของหนุ่มน้ำมนต์คนมานานนั่นเองครับตอนนี้รอคิว นะครับเพื่อเข้า ปรับสภาพก็คือขัดเคลือบสีฟอกเบาะนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่า แผนก ช่างที่เขากำลังทำกันอยู่ตอนนี้นะครับเป็นขมักเขม้นมากห้าคันนี้นะครับ ก็คิวแรกจะเป็นทะเบียนของ หนึ่งเก้าหกศูนย์นะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะใช่จริงๆด้วยครับ เป็นของพี่จุฬารัตน์ครับนี่ตอนนี้นี่เครื่องไม้เครื่องมือดูฮะ ทำกันแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยคันนี้มีกล่องอเนกประสงค์ด้วยนะดีใจด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เห็นภายในนะเพื่อนครับ รถมาถึงก็ประมาณนี้เลยรื้อ เพื่อที่จะทำความสะอาดแบบมืออาชีพเลยนะครับไปดูกันว่า เบาะนะครับที่ถอดออกไปแล้วนะครับดูดฝุ่นล้าง เสร็จแล้วนะครับเราก็เอามาตากแดดอย่างเงี้ยครับเพื่อนครับนี่ฮะ ฆ่าเชื้อ โอ้โหนี่คือสุดติ่งเลย ก็ดีใจด้วยครับกับเพื่อนๆที่จองในล็อตของ รถราคาพิเศษ นะครับแคปส้ม Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ J Plus ขอบคุณครับ นี่คือวิธีของ การ ฟอกเบาะนะฮะเราถอดออกมาแล้วก็ดูดแบบนี้เลยนะเพื่อนนะ นี่เลยครับเน้นๆแบบนี้ครับตัวหนึ่งใช้เวลากัน เป็นชั่วโมงเลยนะผมตัวแต่ละตัวนั้นเพื่อนนะและส่วน ห้องผู้โดยสารนะเพื่อนนะก็จะจะรื้อออกแบบนี้เลยนะครับ ดูช่างขมักเขม้นมากครับนี่คือ พรมข้างล่าง ถอดหมดเลยทำแบบนี้เลยทุกคันนะครับเพื่อนครับที่ดูดฝุ่นดูดคราบสกปรกต่างๆออกหมดแล้วเพื่อนนะครับใช้น้ำยา ไล่สิ่งปฏิกูลออกหมดแล้วก็จะเอามาตากแดดแบบนี้นะครับเพื่อนครับผึ่งไว้อย่างนี้หนึ่งวันนะเพื่อนนะนี่คือ การ ดูแลเอาใจใส่ในส่วนของเบาะ รถเพื่อนๆทุกคันนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แหละครับนายช่างกำลังเอาเบาะมาตากแดดให้นะครับรถเพื่อนๆจะได้ สะอาดสะอาดนะครับเอาไปใช้ก็ฆ่าเชื้อโรคไป ให้พร้อมเรียบร้อยครับผม
Yes!